ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายใสนะคะ ยายใสพามาเบิ่งค่ะ มื้อวานตัดหญ้าไปได้ ก็บ่ทันได้แปนปานใดดอกค่ะ ก็บ่ทันได้เตียน บ่ทันได้นั่นปานใด มื้อแลงสิตัดใหม่ค่ะ บ่มื้อแลงก็ได้ คันว่างๆ ยามใดก็สิเฮ็ด เพราะคันมันบ่แดดเนาะ ก็ได้บ่ถึงกับทันได้สะอาด บ่ทันได้เตียนเนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็บ่หกคือหว่างมื้อนั้น มื้อวานนี่หกอยู่ พยายามเอาออก แต่มันออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวสินั่งเล็มเอากรรไกรหนีบหนีบหนีบออกแล้วค่ะนะ มันก็หยาบ หญ้ามันก็หยาบ มันก็ออกยากจักหน่อยค่ะ ค่ะ เอา มา น้องแมวยายใสก็ได้ เขาก็นั่งตอดปอดแต่ตบปวดติดเปียดอยู่นะคะเนาะ เอา ค่ะ แมวก็มานั่งด้วย แมวก็ได้ ร่ำรวย แม่พาเงิน เต้าหู้ก็ย่างมาเต้าหู้ อันนั้นค้ำคูณนั่งอยู่เนาะ อันนั้นพ่อโนโน่ อันนั้นพ่อโนโน่ พ่อเขา พ่อกับลูกสีเทา อันนี้ก็พี่เฮงเฮง น้าเฮงเฮง น้าเฮงเฮง อายุได้ 5 เดือน ประมาณ 5 เดือน โอ้ย ลมวอยวอยมากแท้ ปานสิหน้าหนาวแล้ว บาดลมวอยวอยมาแล้ว <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็เฮ็ดมาหน่อยนึงแล้วค่ะ ก็บ่ทันได้เตียนคัก แต่ว่ายายใสสิบ่ให้เขาเตียนคัก ก็สิให้พอมี พอได้ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็จะเอาลงอีกจักหน่อยค่ะ กรรไกรมันก็บ่คมเนาะ เฮ็ดยากยากเลย แต่ว่าดีก่อน มื้อแลงค่อยสิซ่อมแซมเนาะ ให้มันต่ำค่ะ แต่ว่าก็อันนี้ก็บ่ถึงกับหกมากมาย บางมื้อวานนี่บ่ทันเฮ็ดมันก็บ่เป็นระเบียบเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นระเบียบปานใด อันนี้ก็เป็นระเบียบแน่แล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ บางหั้นนะ หกอยู่ เพราะว่ามันฝนตก มันบ่มีเวลาได้เฮ็ดนะคะ มันก็เลยหก บัดนี้มื้อใดบ่ฝนบ่ตกก็เลยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เราก็มีเวลาบ่เมื่อยนำ คันเมื่อยยายใสก็เฮ็ดบ่ไหว อันมื้อวานก็เฮ็ดหลายอย่างก็เมื่อยเติบอยู่ค่ะ เมื่อยหลายอย่างหลายแนวนะคะ ค่ะ พาไปถ่ายเบิ่งค่ะ ตัดหญ้ามื้อวานนี่ค่ะ เดี๋ยวให้สะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ ค่ะ ตัดหญ้าหน้าบ้านค่ะ